สั่งจิตดึงดูดภายในหนึ่งวัน ปุ๋มทำได้ ทุกคนก็ทำได้ อยากรู้เคล็ดลับไปเลย สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋มนะคะ และเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ สั่งจิตเนรมิตภายในหนึ่งวัน ปุ๋มทำได้ คุณก็ทำได้ อย่างที่ต้นคลิปบอกเนาะว่าสั่งจิตเนรมิตภายในหนึ่งวันนะคะ ปุ๋มทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ วันนี้นะเกิดเรื่องมหัศจรรย์เหลือเชื่อมากในชีวิตของปุ๋มนะคะ อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้มากว่า วันนี้เนี่ยปุ๋มทำสำเร็จแล้วนะคะ สั่งจิตเนรมิตสิ่งที่ปรารถนาได้ภายในหนึ่งวัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงเรียลที่สุดนะคะ ปุ๋มพูดจากใจเผอิญว่าเมื่อวานซืนเนี่ย ไม่ใช่เมื่อวานซืนสิ เมื่อวานนี้นะ ผมได้ฟังอาจารย์บัณฑิตนะคะไลฟ์ในในช่อง YouTube นะคะ คือดูวิดีโอท่านดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็ไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งที่อาจารย์บัณฑิตบอกว่า ให้ลองใช้ทฤษฎีนะคะ การปีนบันไดเพื่อสั่งจิตใต้สำนึกนะคะ บันไดที่นี้เนี่ย อาจารย์บอกว่าให้ตอนที่เรากำลังจะหลับใช่ไหม ให้เราสั่งจิตใต้สำนึกโดยการที่เราใช้การ visualization ว่าเรากำลังปีนบันไดอยู่ แล้ว feeling ที่เราไปจับได้นะ อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วว่า คุณอยากได้อะไรคุณก็เข้าถึง feeling เข้าให้ถึง feeling นั้นจริงๆ แล้วคุณจะได้รับมันนะคะ อย่างรวดเร็วและปาฏิหาริย์ ผมทำได้นะ แต่ว่าผมใช้เวลา แต่ครั้งเนี้ย วันเดียวอะ คือมันเกิดขึ้นแบบ ช็อกทุกคน คือ ช็อกมาก <laughs> แล้วคือแบบ มันมหัศจรรย์ที่สุดแล้วอะค่ะ คือจักรวาลนะเขาส่งทุกอย่างทุกเหตุการณ์สถานการณ์มาเพื่อให้ผมเห็น และยืนยันจริงๆว่าเราสามารถสั่งจิตใต้สำนึกของเราเพื่อ manifest ทุกอย่างให้ได้นะคะ แล้ววันนี้ผมทำได้แล้วทุกคน <laughs> แบบดีใจอยากจะมาแชร์นะคะ โอเค ใครที่เริ่มทำการดึงดูดนะ เมียวจะบอกเลยว่า ลองไปดูนะคะ อันนี้นะ วิธีการของอาจารย์บัณฑิตก็คือว่ามันเป็นวิธีการเป็นทฤษฎีของเนวิลเนาะ ที่บอกว่าเราจะต้องเห็นตัวเราเนี่ยกำลังปีนบันไดอยู่ ไม่ใช่มองเห็นตัวเรากำลังปีนนะ แต่เรา feeling ว่าเรากำลังจับราวบันไดแล้วปีนขึ้นไป เราเห็นอะไรภาพตรงนี้เป็นเสาด้านซ้าย ตรงนี้เป็นเสาด้านขวาบันได เรากำลังก้าวเท้าซ้ายอยู่ เราจะมองอะไรเห็นอย่างนั้นนะคะ นี่คือการสั่งจิตใต้สำนึกเนาะก่อนนอนนะคะ แต่ผมไม่ได้ทำก่อนนอน ผมทำตอนที่อาจารย์พูดเลย ผมแบบโอเค เข้าสภาวะเลย แล้วก็สั่งจิตว่าฉันจะต้องแบบ ปีนบันไดอยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และผมก็รู้อยู่แล้วว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราสั่งว่าไม่ใช่ไหม เราจะได้ทุกครั้ง เพราะจักรวาลไม่เข้าใจคำนี้นะคะ อาจารย์บัณฑิตบอกว่าให้สั่งว่า ระหว่างวันวันรุ่งขึ้นว่าฉันจะไม่ปีนบันได ฉันจะไม่ปีนบันได ฉันจะไม่เห็นบันได ฉันจะไม่เจอบันได ให้เราสั่งจิตแบบนี้นะคะ และรอดูผลลัพธ์เนาะ อาจารย์ให้ทำสามวันให้ลองดูนะว่าให้ทุกคนนั้นเนี่ยที่ดูไลฟ์ไปลองทำดูนะ ว่าเออเป็นยังไงได้ผลจริงไหมนะคะ แล้วก็คือวันนี้เนี่ยมีเหตุที่ผมต้องออกจากบ้านนะ เป็นเหตุบังเอิญเลยอะที่แบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจออกอะเอาง่ายๆดีกว่า แล้วก็ต้องออกจากบ้านนะคะ แล้วระหว่างทางกลับบ้านผมรู้อยู่แล้วนี่ ไม่แปลว่าได้ถูกปะไม่แปลว่าได้ แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าวันเนี้ยฉันต้องเห็นบันไดแน่ๆ แล้วมันเป็นเราจินตนาการไว้เนาะมันต้องเป็นบันไดลิง บันไดลิงอันยาวๆที่แบบแคมป์ก่อแคมป์คนงานอะเขาใช้กันแบบนั้นนะคะที่มันต้องพาดลงไปแล้วก็แบบ เออนึกออกไหมคะแบบแบบนี้แบบนี้นะ และผมก็มั่นใจว่าผมต้องเห็น แต่ว่าไอ้สถานที่ที่ผมไปอ่ะมันไม่มีทางที่จะต้องเห็นบันไดลิงนึกออกปะเราไปในเมืองอ่ะเราไปเอาของอ่ะแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะที่เราจะเห็นบันไดลิงอ่ะผมก็วางใจเพราะผมลืมไปแล้วด้วยคือแบบระหว่างวันมันยุ่งวุ่นวายก็ลืมว่าเออเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นเราสั่งจิตใต้สำนึกว่าอะไรนะและจนเมื่อเช้าก็มีแวบมานิดนึงเออว่าวันนี้จะเห็นบันไดลิงนี่หว่าแล้วตอนเย็นตอนกลับบ้านระหว่างแบบทางกลับบ้านอะรถคันข้างๆเป็นรถของช่างก่อสร้างมีบันไดลิงอันยาวมากพาดอยู่ท้ายกระบะคือแบบคือวินาทีนั้นที่เห็นบันไดลิงอะทุกคนช็อกอึ้งไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ยทำได้แล้ววันเดียวทำได้อะจึงอยากจะเอามาแชร์ทุกคนนะว่าเอออาจจะเล่นใหญ่ไปเนาะแต่คือแบบผมสั่งจิตภายในวันเดียวได้แล้วอะคืออยากปรบมือให้กับตัวเองมากว่าผลลัพธ์ที่ผมทำมาตลอดอะที่ผมสอนทุกๆคนน่ะมันเห็นผลแล้วสภาวะจิตที่เราเข้าถึงจริงๆแล้วฟีลลิ่งได้จริงๆอะมันคือตัวเร่งปฏิกิริยาทุกอย่างอย่างที่ผมบอกแต่ก่อนใช้เวลานะคะแต่ว่าวันนี้ผลลัพธ์ที่ผมได้อะวันเดียวเท่านั้นอ่า <laughs> ผมเชื่อว่าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะผมอยากจะเป็นกำลังใจให้เนาะกลับไปย้อนดูคลิปต่างๆที่ผมเคยบอกนะแล้วก็ไปลองฝึกลองทำดูนะคะทุกคนทำได้ผมเชื่อจักรวาลไม่ได้ให้คนใดคนหนึ่งไม่ได้ลำเอียงอะถ้าให้ทุกคนคนที่เข้าถึงเท่านั้นนะนี่คือกฎง่ายๆนะคะให้ทุกคนไปลองใช้ดูนะว่าการสั่งจิตดึงดูดภายในหนึ่งวันนะปุ่มทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะโอเคค่ะวันนี้อยากจะมาแชร์แค่นี้นะแล้วเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาทำคลิปนะว่า กระบวนการทั้งหมดที่ผมได้รับมาเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ย ดีใจนะคะที่แบบทำสำเร็จนะ แบบมันมหัศจรรย์ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญ ไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้นะคะ จักรวาลจัดสรรให้ทุกอย่างตามที่คุณร้องขอเนาะ จักรวาลเหมือนยักษ์จีนี่นะ คุณปรารถนาสิ่งใดเราเป็นเจ้านายเราสามารถสั่งทุกอย่าง คุณปรารถนาสิ่งใดคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ถ้าคุณเข้าถึงนะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ และกดกระดิ่งนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่ผมจะมาแชร์เคล็ดลับต่อจากนี้นะ เด็ดมากทุกคน ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ